อยู่นี่ ไปไหน ไปหาใคร เอา
อยู่ที่
วิวาดี้พาร์ค
ใช่ มาเล่นสกี
ถึงแล้วนะคะ
ซึ่งตอนเนี้ยเราน่วมมากเลยอะสองคน
สภาพแบบมันอิดโรยแล้วอะ
อืม
ไม่มีแบตแล้ว ET Express อะกระชากวิญญาณไปหมดแล้ว
นี่คือหลับกลางอากาศได้เลยอะ
แต่ดีที่แบบเราก็มาซื้อโปรแกรมเหมือนเดิมเหมือนไปเอเวอร์แลนด์เลยค่ะ ของมินกับเฟิร์นก็ลงโปรแกรม Snowy Land เล่นสกี แล้วก็อันนี้อะไรนะ ขึ้นสกีลิฟต์ แล้วก็อันนี้ชุด สกี อันนี้ซื้อจาก KKday เหมือนเดิม เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะ ได้ชุดแล้วต่อไปไปเอาสกีกับรองเท้า ไปกัน ทุกคนต้องแลกเหรียญ ตู้เล็ก 1,000 วอน ตู้ใหญ่ 2,000 วอน พอแลกเสร็จก็เอาไปหยอดที่ล็อกเกอร์ เปิดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น อย่าเพิ่งดึงกุญแจออกถ้ายังเก็บของไม่เสร็จ มันจะมีกุญแจ ให้เราเก็บของให้เสร็จก่อนแล้วค่อยดึงกุญแจออกทีเดียว ตอนนี้เรากำลังมาซูเปอร์นะคะ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้าอีกแล้ว หาอะไรกินก่อน
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
เขาจะให้บัตรนี้มา อันนี้เอาไปติด ติดแล้วก็ขึ้น มันบันไดเลื่อนอะไม่รู้เรียกว่าอะไร ก็เลยเรียกว่าบันไดเลื่อน แค่ติดแล้วก็เดินผ่านเข้ามาเลย ต่อบันไดเลื่อนตึ๊ดๆขึ้นไปเรียงหนึ่งนะ แล้วก็
ก็ไหลลงมา
ไหลลงมา อันนี้คือ slope ที่
เตี้ยที่สุดแล้ว
อนุบาลที่สุด นี่คือหนึ่งตรงนี้นะ ดูแตกต่างจากอันนี้มาก คือแบบคนละเลเวลนั้น advance เรามาเริ่มอันนี้ก่อน เพราะว่ายังเล่นไม่เป็น ตอนนี้อากาศ1 องศานะ แต่ว่าเหงื่อออกอะ แดดก็แรง ถ้าถอดเสื้อของที่เขาให้มาก็คงจะสั่นงึกๆอะ เพราะตอนลงรถบัสมาก็คือหนาวมาก
A few moments later.
นั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> เกิดอาการ เบรกไม่อยู่ ลุกก็ไม่ได้นะทุกคน <laughs> นั่งวัดความเย็นอยู่ปะ ว่าพื้นเย็นแค่ไหนอะ <laughs> คือเฟิร์นบอกว่าเอาใจช่วยด้วยนะ จะลงไปแล้ว แล้วคนนี้ก็ไปแล้ว มันเบรกไม่ได้ ตอนนี้ก็ลุกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปหาเฟิร์นก่อน ได้แล้ว กระดึบมานิดนึง มาข้างหน้านิดนึงแล้วเบรก ขาชิดเกินไป ย่อเข่า ถ้าล้มห้ามขำนะ ถ้าล้มห้ามขำ
มึงขำกูไปแล้ว
ห้ามขำ ไปค่ะ ค่อยๆไปใจเย็นๆ อย่าทำขาชิดก็พอ เออ ดีขึ้นแล้ว ช้าๆ เออ Go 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 ตอนนี้เราก็พอที่จะเล่นเป็นบ้างแล้ว นิดนึง
นิดนึง เอาว่าไม่ล้มแล้ว
ไม่ล้มแต่ต้องค่อยๆไปทีละนิดนิดนิดอย่างเงี้ย โอเคอยู่
ครั้งหน้าเราจะไปเล่นนู้น
เล่นอันไหน เออ เราจะไป advance นะ เราจะไปสูงๆนู่นเลย แต่วันนี้เรามาแบบอนุบาลก่อน
นี่ขนาดอนุบาลแล้วนะ
ที่ตรงนี้มันเป็นเหมือนที่ฝึกสอนด้วยอ่ะ คือเพราะว่ามันไม่ค่อย slope ลงมากไง โอเค ไม่หนาวเลยตอนเนี้ยเหงื่อออกไปหมดแล้วเนี่ย
ร้อนมากด้วย
แสบหน้าหมดแล้วเนี่ยแดดแรง โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นสกีเสร็จ เราจะไปขึ้นสกีลิฟต์ชมวิวนะคะ ขอตัวไปเล่นก่อน
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과
อยู่นี่ ไปไหน ไปหาใคร เอา
사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같
กดลงไป จะได้ถอดรองเท้าได้ แรงมากทุกคน แรงแบบกระจุยอ่ะ น้ำแข็งกระเด็นใส่หน้า ทำเหมือนเซียนอ่ะ โอ้โห เป่าเซียนเวอร์ ดูเขาทำ ตั้งแต่เล่นอ่ะ ดูเขาเล่น ก๊อปปี้เก่ง
할 수 없을 것 같아.
ตอนนี้เรากำลังมาต่อแถวนั่งสกีลิฟต์กันนะคะ คนเยอะมากเลย
ไปไกลๆเลย
ไม่รู้ว่ามันจะพาไปไหนอ่ะ แต่ว่าไม่ แล้วก็กลัวว่ามันจะให้สกีลงมาหรือเปล่า หรือว่าแบบเป็นนั่งสกีลิฟต์แล้ววนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากำลังหวั่นๆอยู่ เพราะว่ามันสูงมากอ่ะ แต่ว่าเห็นมีเด็กๆมาต่อแถวอ่ะ ไม่น่าจะต้องสกีลงมาปะ ลองลุ้นดูละกัน เราจะนั่งไปไหนคะเนี่ย
ไป ข้างบน
저것 봐봐.
สูงอ่ะ
어디가 어디 쪽인지 어디 쪽인지 모르겠어.
ยอ สรุปว่าเรานั่งสกีลิฟต์วนมาเฉยๆนะทุกคน มาดูลาดราว
เนี่ยมึงดูดิมันไม่ใช่แค่ลาดอ่ะ มันมีแบบ ทิ่มลงไปอย่างนั้นอ่ะ อันนี้คือลาดใช่ปะแล้วดูตรง ที่มันหักแค่นี้ก็จะตายแล้ว เนี่ยมันชันอ่ะ
คนที่นี่อ่ะห้างใหญ่มากเลย มียันอะไรบ้าง รถบัม มีเครื่องเล่นทุกอย่างอ่ะ เหมือนสวนสนุกอ่ะ เออเหมือนกันเข้าเหมือนห้างเหมือนสวนสนุกในห้าง เออ แล้วก็มีซุปเปอร์สนามโต๊ะปิงปอง มีโยนโบลิ่งอยู่ในห้างนี้หมดเลย มีแบรนด์แบบ Baskin Robbins Domino's พิซซ่า แล้วก็อาหาร food court
ก็กิน แนะนำเลยนะทุกคน
ก็ว่า
ถ้าเป็นไปได้มีเวลาเหลือๆ มานอนที่สกีรีสอร์ทสักคืนหนึ่ง
ใช่ มันไม่ใช่จะเล่นแต่สกีอ่ะ มันมีอย่างอื่นให้เล่นอีก
มันมีอย่างอื่นให้เล่นด้วย
มันมีห้าง มีร้านตัดผมอะไรก็มีหมด
แล้วเราก็ไม่ต้องรีบเพราะว่าเวลาเดินทางจากโซลมานี่ก็
2 ชั่วโมงอ่ะ
2 ชั่วโมงกว่านี่คือ2 ชั่วโมงคือรถบัสแบบต่อเดียวอะนะ
เออ
ถ้าไปเองอะ
3 ชั่วโมงครึ่ง
3 ชั่วโมงกว่า
ถ้านั่งรถบัสเอง3 ชั่วโมงครึ่ง
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의
อันนี้เมนูอะไรคะเนี่ย
บีบิมบับ บูโกกิบีบิมบับ
อันนี้ อันนี้เนื้อหรือหมูอ่ะ
หมูหมู
โอ้ยกระทะร้อนเนี่ย
มาเสียงแบบ ชา
เดี๋ยวรอดูของเรา พอถึงเวลาขึ้นรถเขานัด 4:30 ก็ให้ทุกคนมาจุดที่เราลงรถเมื่อกี้
ใช่
เขาก็จะมีป้ายตั้งไว้แบบ
จะมีป้ายตั้งเลย
ชัดเจนมากว่า
ใครลงตรงไหน ใครลงตรงไหน
ฮงแดกับเมียงดงแค่2ที่ ใช้เวลา2 ชั่วโมงเหมือนเดิม ตอนนี้ยืนหนาวขาแข็งมากแล้วอะ ลมก็พัดอยู่เนี่ย
A few moments later.
ทุกคน
คน เหมือนจะอดอยากแต่ดูที่ซื้อด้วยดู
โอ้
อ๋อ
เราเจออะไร เราเจออะไร
มัน
มันปู มันปูอยู่นี่
มีแค่สองอันสองอันสุดท้ายแบบสุดท้ายจริง
อยู่ฮงแด ทางออก
9
9 GS 25 ทุกคนต้องมานะ แย่งเขาไม่ทัน มีคนเอาไปแล้วอันหนึ่ง สรุปได้แค่2อัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ จะต้องตุน วันนี้ก็เลยจะปาร์ตี้อาหารที่บ้านนะคะ ไปดูว่าน่ากินไหม
คนเราแวะ GS 25มา GS ทีนี้เราก็ซื้อของมาเต็มเลย
นี
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
่
นี่อย่างแรกไส้กรอกจำได้ไหมวันนั้นที่เราไป ปั่นจักรยานไส้กรอกอันนี้อร่อยมากก็เลยซื้อมามันเป็นซื้อ2แถม1นะคะ ก็เลยซื้อมาเลยซื้อ2แถม1ต่อไป มันปูที่เรื่องลือ มีพริกเผ็ดพริกมาก มีอยู่แค่2อันก็คือเหลือแค่2อันเท่านั้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันเนี้ยอร่อยที่สุด มันจะมีหลายยี่ห้อ แล้วก็ มีแถมซื้อมาลองกินอันนี้ยังไม่เคยกินนะคะ เป็นปลาหมึกผัดเผ็ด แล้วเราก็มีมัน Sweet potato almond salad
เป็นสลัดมันฝรั่ง
เป็นสลัดมันอ่ะ ชอบ
แล้วเราก็มี นมกล้วย
ขาดไม่ได้เลย
แล้วเราก็มีนมสตรอเบอรี่
ใช่กินพรุ่งนี้
แล้วเราก็มี
นี่สำหรับอาหารคืนนี้นะทุกคน
มาม่านะคะ มาเกาหลีกินมาม่าแบบธรรมดาไม่ได้ เพราะเขามีอะไรให้เยอะมากนี่ชีส
อะไรอะไร
ชีส
accessory
accessory ชีสนี่คือถูกมาก
ชีสสำหรับแบบ
900 วอน
900 วอนเอง
นี่มีไข่ แล้วก็จริงๆเขามีกิมจินะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าชอบกินไชเท้าดอง
ไชเท้าดอง
ซื้อไชเท้าดองมาแล้วก็
มีทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยแบบพอดีกิน
ข้าวคนละหนึ่งถ้วย
นี่สำหรับคืนนี้
คืนนี้ <laughs> อ๋อแล้วเราก็กินข้าวไม่กินหวานสันนัน <laughs> นี่นะคะเรามี
ทีรามิสุแบบ original ค่ะ แต่ว่า
1 วอน
อันนี้ก็น่าจะอร่อยวันนั้นเรากินชาเขียวไปแล้วอร่อยมาก นี่ก็เลยลองโอริโอ น่ากินมาก ทั้งหมดของเราในค่ำคืนนี้
เท่าไหร่นะจำไม่ได้
ใน mart เนี่ย24,000กว่าวอน ส่วนอันนี้4,900
น่ากินทุกอย่างเดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนที่มันเสร็จแล้วจะอร่อยและเป็นยังไง
โอเค
ทุกคนอาหารเสร็จแล้วนะคะ
น่ากินมาก
นี่คือมาม่าใส่ชีสแล้วก็ใส่ไส้กรอกชีสเผ็ด อันนี้ก็มันปูอันนี้คือไฮไลท์ของเราเลย แล้วก็ปลาหมึก มาลองชิมว่ารอดไหม ลองเลยค่ะ
ขอลองมันปูก่อน
อืม
สวยโคกข้าง
เป็นไงคะ มันปูมีเนื้อไหมเนี่ย ลองคนดูสิ มันเป็นเนื้อยังไง
นี่
โอ้ยมีเนื้อปูด้วยนะ เวฟเบาๆพอนะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาที่เขาให้มา
อร่อย
ฟินไหม
ฟินมาก
ได้ feel ของมันปูจริงๆปะ ไหนดูซิดูมาม่าสิ ชีสนี่แบบถูกมากอะมาม่าเริ่มอืดแล้วค่ะตอนนี้
ยังไม่ได้คนเลยนะ
เอา
ขอคนก่อน
คนเลย